สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ เกี่ยวกับพลังงานนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือพลังงานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าพลังงานเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ และแต่ละชนิดเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนลองดูภาพนี้ก่อนนะคะ คุณครูก็ถามว่าจากภาพนักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไร อ่ะจากภาพมีอะไรคะ จากภาพมีกังหันลมเนาะ แล้วก็มีอะไรนะ อันนี้คือแผ่นแผงโซล่าเซลล์นะคะ อ่า มีกังหันลมเนาะ แล้วก็มีตัวของแผงโซล่าเซลล์ อ่ะ นักเรียนลองตอบครูสิคะ กังหันลมเป็นพลังงานอะไร อ่า อ่า ใช่พลังงานลมไหม แล้วลมมันทำให้กังหันลมเกิดการหมุน กลายเป็นพลังงานอะไรคะลูก ทำให้เกิดการหมุน อ่า ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูในบทเรียนเนาะ ต่อไปมาดูแผงโซลาร์เซลล์นี่รับพลังงานอะไรคะ อ่า รับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนจากพลังงานแสงกลายเป็นพลังงานอะไรคะที่เราใช้ในบ้านเรือนกัน ใช้สำหรับเครื่องไฟฟ้า อ่า หลายคนตอบถูกนะคะ หลายคนยังนึกคำตอบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ อ่ะ ดูนะคะ อันแรกนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็เป็นพลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เขาบอกว่ามีหลายรูปแบบนะคะ ในสไลด์นี้ก็มีทั้งพลังงานกลและพลังงานแสง นักเรียนลองเดาดูสิคะ พลังงานกล คืออะไร และพลังงานแสงคืออะไร อ่ะ ลองมาดูกัน อันแรกนะคะ พลังงานกลนะคะ ก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ จากการกระทำของแรง แล้วทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะคะ ตัวอย่างเช่นนี่ กังหันกระดาษอันนี้นะคะ กังหันกระดาษอันนี้หรือกังหันลมนะคะ มันจะเกิดการหมุนใช่ไหมคะ อ่า มันหมุน เมื่อมันเกิดการหมุน มันก็เกิดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นการที่วัตถุเคลื่อนที่ นักเรียนจำไว้เลย มันจะเกิดเป็นพลังงานกลเกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดเป็นพลังงานกลเกิดขึ้น ส่วนอันที่สอง พลังงานแสงได้จากอะไรคะ ได้จากอะไรเอ่ย อ่า พลังงานแสงนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าแหล่งพลังงานแสงที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มันก็คือพลังงานแสงที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ แผ่มาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เป็นรังสีหรือแสงพลังงานที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้เกิดเป็นพลังงานแสงนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ เวลาพระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าก็จะมืดลงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแสงเนาะ ต่อไปพลังงานชนิดที่สามกับพลังงานชนิดที่สี่ก็คือ พลังงานที่สามก็คือพลังงานเสียง พลังงานที่สี่ก็คือพลังงานไฟฟ้า อ่ะ มาดูสิคะ พลังงานเสียงคืออะไร อ่า พลังงานเสียงนะคะ คือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ นอกจากจะเป็นโทรโข่งอันนี้แล้ว การสั่นสะเทือนของวัตถุคืออะไรคะเนี่ย เวลาเราพูด นักเรียนเราเอามือนะคะ มาจับที่คอ จะเห็น จะสังเกตได้ว่าเนี่ย มันมีอะไรสั่นอยู่ใช่ไหมคะ ที่กล่องเสียงของเรา นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เกิดเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานเสียงนะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองนะคะ หรือนักเรียนเราเอามือมาตีกันแปะ มันก็จะมีเสียงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนพลังงานประเภทที่สี่นะคะ ก็เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ พลังงานไฟฟ้าก็คือพลังงานที่อิเล็กตรอนนะคะ เคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า แล้วทำให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานมีสี่รูปแบบเนาะ มีพลังงานกล พลังงานแสง พลังงานเสียง แล้วก็พลังงานไฟฟ้านะคะ ที่เราจะเรียนกัน อ่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ค่ะ หนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ แล้วมาดูนะคะ กิจกรรมลองทำดูนะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้เวลานักเรียนเนี่ยในการดูนะคะ ดูว่าเขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วบอกว่าวัตถุเหล่านี้ ฟังดีๆนะ วัตถุเหล่านี้ใช้พลังงานใด จึงทำให้วัตถุทำงานนะคะ ใช้พลังงานใดจึงทำให้วัตถุทำงาน โดยเลือกชื่อพลังงานที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง ซึ่งคำตอบสามารถซ้ำกันได้ ซ้ำกันได้นะคะ อ่า นึกออกหรือยัง เราจะทำไปพร้อมกันหรือจะทำเอง อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะคะ รูปแรกเป็นรูปของอะไรคะ รูปแรกเป็นรูปของเตารีดใช่ไหม เป็นรูปของเตารีด เตารีดต้องใช้พลังงานอะไรคะ ใช้พลังงาน ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่สอง คนปั่นจักรยาน คนปั่นจักรยานเกิดการเคลื่อนที่ไหม อ่า เกิดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานอะไรเอ่ย อ่า เป็นพลังงานกลนั่นเองนะคะ ต่อไป ทีวีเปิดได้ โทรทัศน์เปิดขึ้นได้ต้องใช้พลังงานอะไรคะ ใช้พลังงานอะไรเอ่ย อ่า ต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ส่วนภาพที่สี่นี่นี่แล้วดูดูหนาวเนี่ย คนเขาเอามือมาถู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 กัน อ่า ถูกัน เป็นพลังงานอะไรคะ ต้องใช้พลังงานอะไร ต้องใช้พลังงานกลนั่นเองนะคะ ก็ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนไหวเนาะ พอเป็นพลังงานกลเสร็จถูๆกันมันจะร้อนใช่ไหม ถึงจะกลายเป็นพลังงานความร้อนนะคะ ส่วนอันที่ห้าเป็นไงคะ ต้มน้ำเนี่ยเดือดพุบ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 เลย ไอน้ำพุ่งออกมาเลย ต้องใช้พลังงานอะไรคะ น้ำถึงจะร้อนได้ อ่า ก็จะต้องใช้พลังงานความร้อนนั่นเอง และสุดท้ายเขาร้องเพลงอยู่ ร้องเพลงอยู่ ต้องใช้พลังงานอะไรคะ ถึงจะได้ยินออกมา อ่า ใช้เป็นพลังงานเสียงนั่นเองนะคะ ซึ่งคาบนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยรู้จักกับพลังงานแต่ละชนิดกันก่อนนะคะ ส่วนในคาบหน้าเนี่ยเราจะมาดูว่าพลังงานแต่ละชนิดเนี่ยเมื่อเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นพลังงานอะไรได้บ้างนะคะ แต่ท้ายคาบวันนี้ ครูมีเกมให้นักเรียนเล่น นะคะ มีเกมให้นักเรียนเล่น อยู่ในควิสนะคะ เป็นพลังงานนะคะ และก็การเปลี่ยนแปลง มีทั้งหมด สิบสาม ข้อ เดี๋ยว เรามาช่วยกันทำกันนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะทำถูกทั้งหมดเลยไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามนะคะ เป็นพลังงานรูปแบบต่างๆนะ อ่านคำถามดีๆนะคะ เราช่วยกันตอบนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม ข้อ ไปเริ่มกันเลย ข้อหนึ่ง การถูมือในฤดูหนาว เป็นการเปลี่ยนพลังงานกล เป็นพลังงานอะไร เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหม ตอบอะไรคะ ไฟฟ้ากลหรือความร้อน อ่า ข้อนี้ ข้อนี้ตอบพลังงานความร้อนนะคะ อ่า ถูกต้อง ต่อไปข้อที่สอง จากภาพที่กำหนดให้ เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรคะ อันนี้คือวิทยุเนาะ วิทยุต้องได้ยินอะไรคะ ได้ยินกล ได้ยินเสียง ได้ยินแสง ไม่ได้ยินแสง ได้ยินเสียง ได้ยินความร้อน ได้ยินอะไร อ่า วิทยุทำให้เราได้ยินเสียงใช่ไหม อ่า ถูกต้องนะคะ ต่อไป ข้อใดเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน ดูซิอันไหนต้องใช้เสียบไฟแล้วมันถึงจะร้อน อันแรกคือหม้อ หม้อนึ่งเนาะ อีกสองคือที่ปั่น นี่สามคือไฟ หลอดไฟ อันนี้สี่คือคอมพิวเตอร์ ตอบอะไรดีคะ อ่า ตอบหม้อนึ่งไฟฟ้านะคะ อ๋อ คือมาอันดับสองแล้วเนาะ ต่อไป จากภาพที่กำหนดให้เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรคะ อันนี้คือรูปอะไรลูก โคมไฟ โคมไฟต้องมีเสียง มีความร้อนหรือมีแสงคะ อ่า มีแสงนั่นเอง โอ้ มาที่หนึ่งแล้ว ต่อไป หลอดไฟเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานใด นี่จากหลอดนี้นะ เป็นพลังงานเสียงกับพลังงานกล เป็นพลังงานแสงกับพลังงานเสียง เป็นพลังงานแสงกับพลังงานความร้อน เป็นพลังงานความร้อนกับพลังงานเสียง หลอดไฟให้อะไรคะ ให้แสงและความร้อนนะคะ อุ๊ย ได้ power up ด้วยนะคะ อ่า ต่อไป ข้อหก จากภาพที่กำหนดให้เปลี่ยนจากพลังงาน พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานใด อันนี้คือจอคอมพิวเตอร์ มีทั้งภาพ มีทั้ง มีทั้งอะไร มีทั้งอะไร เสียงและแสงความร้อนหรือเสียงอย่างเดียว อ่า มีทั้งแสงและเสียงนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดเตารีด ในภาพเนี่ยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานใดเตารีด เตารีดต้องอะไร อาจจะรีดได้มันก็ต้องใช้ ร้อนนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานความร้อนนะ ต่อไปข้อที่แปด จากภาพต้องใช้ จากภาพนะคะ ต้องใช้พลังงานใดจึงทำให้วัตถุทำงานได้ ตู้เย็นจะเย็นได้ต้องใช้พลังงานอะไรคะลูก อ่า พลังงานไฟฟ้านะคะ ข้อเก้า เครื่องใช้ไฟฟ้าใดเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล อ่า เสียบแล้วเป็นพลังงานกล แสดงว่าต้องเกิดการเคลื่อนที่เนาะ อันไหนเคลื่อนที่วิทยุ เครื่องซักผ้า เตารีด หรือโคมไฟ อันไหนต้องเกิดการเคลื่อนที่ อ่า ข้อนี้ตอบ เครื่องซักผ้านะคะ มันต้องมีการหมุนเนาะ มี มีการหมุนเป็นพลังงานกล ข้อต่อไปข้อที่สิบ การจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาผลิตพลังงานไฟฟ้าจะต้องมีอุปกรณ์ใด อ่า เห็นแล้วตั้งแต่ต้นคาบใช่ไหมคะ ที่ครูวงไว้ให้ดูที่มันมีกังหันลมกับโซลาร์เซลล์อะ โซลาร์เซลล์ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าเซลล์สุริยะนั่นเองนะคะ โอ้ยตอบถูกได้ของรางวัลเพิ่ม นี่เป็นตัวหยุดเวลาให้เรานะคะ ต่อไป อ่า ใช้ตัวหยุดเวลาก่อน อันนี้ไม่ต้องรีบเนาะ เขาหยุดเวลาให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆอ่านไปนะคะ อ่า ค่อยๆอ่านไปนะ อ่ะ จากภาพนี้นะคะ เป็นเครื่องปั่นเนาะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไร เครื่องปั่นมันต้องหมุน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 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานกลนั่นเอง ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อสิบสอง พลังงานใดเกิดขึ้นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่จากการกระทำของแรง วัตถุเคลื่อนที่ต้องเกิดพลังงานอะไรคะ อ่า ถูกต้อง เป็นพลังงานกลนั่นเอง ข้อสุดท้าย เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่น เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไร เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่น อ่า เป็นพลังงานกลนะคะ เพราะว่ามอเตอร์มันต้องหมุนแล้วก็ดูดฝุ่นเข้าไปใช่ไหมคะ อ่า แต่นอกจากที่จะเป็นมอเตอร์หมุนแล้วดูดฝุ่นเข้าไปแล้วเป็นพลังงานกลแล้วบางครั้งมันก็เกิดเสียงด้วยเนาะ อ่า มาดูนะคะ สรุป สรุปเราได้คะแนนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย คะแนนนะคะ ประสิทธิภาพตอบถูกทั้งหมด สิบสาม ข้อเลย แล้วก็ถูกติดต่อกัน สิบสาม ข้อนะคะ เก่งมากเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับพลังงานนะคะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงพลังงานเดี๋ยวเราไปเรียนกันคาบหน้านะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ